สวัสดีครับ มันมีคำไทยอยู่สองคำนะครับ ที่ ให้ความหมาย ทั้งในเชิงโดยตรงแล้วก็ ในเชิงลึกนะครับผม คือคำว่า ในที่ลับ แล้วก็คำว่า ในที่แจ้ง ในที่ลับก็จะมี สมบัติสำนวน ต่อมาอีกนะครับว่าที่ลับ ดำมืด หรือว่าลึกลับดำมืด ส่วนคำว่าในที่แจ้ง มันก็จะมีคำสมบัติสำนวนตามต่อมาอีกนะครับ เช่น สว่างแจ้ง อะไรแบบนี้ ฉะนั้น คำว่าที่ลับกับที่แจ้งมันจึงมีความหมาย ไปในทางเดียวกันกับคำว่า ความมืด ความสว่าง ที่มืดที่สว่างนะครับผม คุณผู้ชมเราหลายๆคนแม้กระทั่งตัวผมตอนเด็กๆนะเรากลัวความมืด ในความมืดมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผีสางนางไม้อย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่อง ความรู้สึกทางใจในแง่ที่ว่าความไม่มั่นคง ความไม่แน่ใจ เราไม่รู้ว่า อะไรอยู่ในความมืดบ้าง ฉะนั้นมันเป็นเรื่อง มากกว่าผีสางมันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจไม่เคลียร์ในที่ลับยังหมายถึง สิ่งปกปิดซ่อนเร้น สิ่งซึ่ง จริงๆเรารู้อยู่แก่ใจแต่ว่า เรา ไม่เผย ความจริงนี้ ให้ปรากฏแจ้ง ซึ่งตรงข้ามกับคำว่าที่แจ้ง ในที่แจ้งยังมี สำนวนไทย ที่พูดคล้องจองกันอีกว่า เล่าแจ้งแถลงไข มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเรา ต้องพูดความจริง ทั้งหมดที่ มันเป็นความจริงจริงๆความจริงแท้ๆจากหัวใจออกมา ให้ผู้คนได้ฟังการเล่าแจ้งแถลงไขมันคือการทำให้ทุกอย่าง ชัดเคลียร์ มันคือหลักการเดียวกันกับแสงสว่าง เวลาแสงสว่างมา เรามองเห็นทุกอย่างชัดเคลียร์เวลาพูดความจริงจากหัวใจจริงๆออกมา เราได้ยิน ทุกอย่างชัดเคลียร์ เราสามารถชั่งใจได้ ด้วยจิตสำนึกของเราด้วยสามัญสำนึกของเรา เพื่อเราจะได้รู้ว่า สิ่งซึ่งมันเคย ปกปิดหรือว่าลึกลับดำมืดนั้น มันถูกเล่าแจ้งแถลงไข ออกมาสู่ความสว่างเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ในความเป็นจริงแล้วสองอย่างนี้ แต่เดิมที จนถึงทุกวันนี้ครับ มันเป็นศัตรูกันอยู่แล้ว ความลึกลับดำมืด กับความ แจ้งแถลงไขอย่างความสว่าง เข้ากันไม่ได้ครับ เมื่อความสว่างมา เมื่อความแจ้งมา ความลับดำมืดก็จะต้องไปครับ ต้องห่าง ต้องถอยออกไป มีข้อความจากหนังสือนะครับ กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ ไม่มีผู้ใดจุดเทียนแล้วนำไปวางไว้ในถัง แต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงเทียน จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น คุณผู้ชมครับเราถูกหมายให้เป็นความแจ้ง หรือว่าความสว่างของโลกใบนี้นะครับ หน้าที่หลักของความสว่างคือ ส่องให้ความมืดมันพ้นไป หรือความลึกลับมันพ้นไป <coughs> ฉะนั้นเริ่มจากตัวเราเองครับคุณผู้ที่รัก ให้ความสว่าง ให้ความแจ้งเข้ามาในหัวใจเรา ขับไล่สิ่งที่ถูกปกปิด ถูกซ่อนเร้น ดำมืด สตาร์ทจากตัวเราเองก่อน ฟังเสียงตัวเองให้เป็น อย่างที่ EP เก่าๆที่ผมเคยเล่าให้คุณที่รักได้ฟังเนาะ เราต้องได้ยินเสียงตัวเราเองก่อน ว่าแท้จริงแล้วเราปกปิดอะไรไว้ ด้วยการนำความสว่าง จุดความสว่างในชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้ชั่งตวงวัดด้วยหัวใจเราเองได้ว่า อะไรคือความลึกลับดำมืดในชีวิต เพื่อเราจะได้นำความเล่าแจ้งแถลงไขความสว่างนั้น เข้าไปแทนที่ความมืดในชีวิตของเรา และเราก็จะได้เป็นแสงสว่าง ไม่ใช่แค่กับตัวเราเองครับ มันสตาร์ทจากตัวเราเองนะ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ที่รักไปแล้ว พอเราสตาร์ทจากตัวเรา ความสว่างนี้มันก็จะฉายออกไป สู่คนรอบข้าง เพื่อความชัดเคลียร์ เพื่อความแจ้ง จะได้ปรากฏแทนความลึกลับดำมืด ฝากไว้ครับ